ຄວາມສຸກເປັນຂອງຜູ້ທີ່ດຳເນີນຊີວິດຢ່າງບໍ່ມີຄວາມຜິດ ຄືຜູ້ທີ່ດຳເນີນຊີວິດຕາມກົດບັນຍັດຂອງອົງພະຜູ້ເປັນເຈົ້າ ພັນທະກິດมานาประจำวันเต็มใจเสนอ รายการมานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็ง และเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้า มานาประจำวันมื้อนี้พบกันในวันที่ สิบแปด มังกร ในหัวข้อเรื่องที่มีชื่อว่า พันธุกรรมของไทยสมาเรีย และพระวจนะของพระเจ้าที่พวกเราจะมาเรียนรู้และสามัคคีธรรมร่วมกันในมื้อนี้ ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมลูกาบทที่สิบ ข้อที่ยี่สิบเจ็ดถึงข้อที่สามสิบเจ็ด พระธรรมลูกาบทที่สิบ ข้อที่ยี่สิบเจ็ดถึงข้อที่สามสิบเจ็ด ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อในดังต่อไปนี้แล้วชายผู้นั้นก็ตอบว่า จงฮักองค์พระผู้เป็นเจ้า องค์เป็นพระเจ้าของเจ้าด้วยสุดใจ ด้วยสุดจิต ด้วยสุดกำลัง และด้วยสุดความคิดของเจ้า และจงฮักเพื่อนบ้านเหมือนฮักตนเอง พระเยซูเจ้าตอบว่า ท่านตอบถูกแล้ว จงไปปฏิบัติตามนี้ และท่านจะได้ชีวิต แต่ธรรมบัณฑิตคนนั้นอยากแสดงว่าตนเป็นคนศีลธรรม จึงถามพระเยซูเจ้าตื่มว่า แม่นผู้ใดเป็นเพื่อนบ้านของข้าน้อย พระเยซูเจ้าให้คำตอบแก่ลาวดังนี้ว่า ยังมีชายคนหนึ่งลงจากนครเยรูซาเล็มไปยังเมืองเยริโก และตกอยู่ในกำมือของพวกนักปุ้น พวกนักปุ้นได้เอาทุกสิ่งที่ชายผู้นั้นมี ทั้งตบตีลาว และปะถิ่มไว้เกือบตาย ยังมีปโรหิตคนหนึ่งได้ลงไปตามทางนั้น เมื่อเห็นคนนี้แล้วก็ย่างเว้นกายไปฟากอื่น ในทำนองเดียวกัน มีคนเลวีผู้หนึ่งลงไปตามทางนั้น และเห็นลาวก็ย่างเว้นข้ามทางฟากอื่นกายไปเหมือนกัน แต่มีไทยสมาเรียคนหนึ่งที่เดินทางมาพ้อชายคนนี้ เมื่อเห็นลาวแล้วก็มีใจเมตตาสงสาร ลาวจึงเข้าไปซอยเอาน้ำมัน และเอาเหล้าองุ่นถอกใส่บาดแผล และเอาผ้าพันบาดแผลให้ แล้วก็โจมชายคนนั้นขึ้นขี่เทิงหลังสัตว์ของตน นำไปฮอดโฮงแฮม และเอาใจใส่บัวระบัดลาว วันต่อมา เราได้เอาเงินสองเหรียญให้เจ้าของโฮงแฮมและสั่งว่า จงช่วยเบิ่งแยงชายคนนี้ให้ดีเน้อ ถ้าเจ้าจ่ายเกินนี้ไปเท่าใด เมื่อข้อยกลับมา ข้อยจะจ่ายคืนให้ ໃນສາມຄົນນີ້ ແມ່ນຜູ້ໃດເປັນເພື່ອນບ້ານຂອງຄົນທີ່ຖືກໂຈນປຸ້ນນັ້ນ ທຳບັນດິດຄົນນັ້ນຕອບວ່າ ແມ່ນຜູ້ທີ່ໃຈເມດຕາສົງສານຕໍ່ລາວ ພະເຢຊູເຈົ້າກ່າວແນະນຳວ່າ ທ່ານຈົ່ງໄປເຮັດຢ່າງນັ້ນເໝືອນກັນ ໃນການສຳມະນາເລື່ອງຕົ້ນກຳເນີດຂອງອິນໂດເນເຊຍ ທີ່ແຂວງຈາກາຕາ ນັກການເມືອງຄົນໜຶ່ງບອກວ່າ ທ່ານປະຫຼາດໃຈກັບຜົນການຕວດ ດີ ເອັນ ເອ ຫຼືລະຫັດພັນທຸກຳຂອງຕົນ ຄື ເພາະທ່ານມີສາຍເລືອດສ່ວນໜຶ່ງຂອງໄທສະມາເຣຍ ທ່ານພູມໃຈກັບການສືບທອດນີ້ ທ່ານບອກວ່າ ເລື່ອງຂອງໄທສະມາເຣຍໃຈດີໃນພະຄຳພີ ເປັນຕົວຢ່າງຂອງການມີນ້ຳໃຈເອື້ອເຟື້ອແກ່ທ່ານ ແຕ່ຜູ້ທີ່ໄດ້ຟັງເລື່ອງຂອງໄທສະມາເຣຍໃຈດີ ເປັນກຸ່ມທຳອິດທີ່ບໍ່ຮູ້ສຶກແບບດຽວກັນ ຊາວຢິວດູຖູກໄທສະມາເຣຍວ່າເປັນລູກເຄິ່ງທີ່ນັບຖືຮູບເຄົາລົບ ແຕ່ເມື່ອພະເຢຊູກ່າວຄຳອຸປະມາ ເພື່ອອະທິບາຍວ່າໃຜຄືເພື່ອນບ້ານ ພະອົງຊົງຍົກໄທສະມາເຣຍເປັນຕົວເອກ ເມື່ອຊາວຢິວຖືກປຸ້ນ ແລະທຳຮ້າຍຕາມຫົນທາງ ເພື່ອນຊົນຊາດດຽວກັນທັງສອງຄົນພັດຍ່າງເລີຍໄປ ແຕ່ໄທສະມາເຣຍເຫັນແລ້ວກໍມີໃຈເມດຕາ ກ່ອນທີ່ຈະຈາກໄປເພື່ອສະສາງວຽກຂອງຕົນ ທ່ານຊ່ວຍຈົນໝັ້ນໃຈວ່າ ຊາຍທີ່ບາດເຈັບຈະໄດ້ຮັບການເບິ່ງແຍງຢ່າງດີ ພະເຢຊູເຈົ້າກ່າວວ່າ ເພື່ອນບ້ານແມ່ນຜູ້ທີ່ເຫັນຄວາມຕ້ອງການຂອງຄົນອື່ນ ແລ້ວຍື່ນມືເຂົ້າໄປຊ່ອຍເຫຼືອ ທ່ານຜູ້ຟັງທີ່ເຄົາລົບ ໃນສັງຄົມອັນວຸ່ນວາຍທີ່ຜູ້ຄົນຈຳນວນຫຼວງຫຼາຍກຳລັງຟ້າວຟັ່ງ ຄວາມເມດຕາຕໍ່ເພື່ອນບ້ານອາດສູນເສຍໄປຢ່າງງ່າຍດາຍ ເຮົາອາດບໍ່ມີພັນທຸກຳຂອງຊາວສະມາເຣຍ ແຕ່ໃນຖານະຜູ້ເຊື່ອທີ່ຮັກພະເຈົ້າ ຂໍໃຫ້ເຮົາເຕັມໃຈແລະປ່ຽນຕາຕະລາງເວລາຂອງເຮົາ ເບິ່ງຄົນອ້ອມຂ້າງ ແລະຍື່ນຄວາມຊ່ວຍເຫຼືອໃຫ້ແກ່ຜູ້ທີ່ຕ້ອງການ ທ່ານຜູ້ຟັງທີ່ເຄົາລົບ ຂໍໃຫ້ທ່ານຜູ້ຟັງທຸກທ່ານຄິດແລະໃຄ່ຄວນເບິ່ງນຳກັນວ່າ ເຈົ້າເຕັມໃຈພຽງໃດທີ່ຈະໃຫ້ຕາຕະລາງເວລາຂອງເຈົ້າຖືກແຊກແຊງ ມີໃຜແດ່ໃນມື້ນີ້ທີ່ເຈົ້າອາດວາງວຽກໄວ້ກ່ອນ ແລະຕ້ອງຊ່ວຍເຫຼືອເຂົາດ້ວຍຄວາມຮັກ แล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายของมานาประจำวัน เป็นช่วงเวลาที่เฮาจะร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดา พระองค์ทรงเอิ้นให้เป็นเพื่อนบ้านกับผู้อื่น ขอให้เฮาเฮ็ดโดยบ่ลังเล เพราะว่าเฮาฮักพระองค์ อธิษฐานโดยความเชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน